Fortuner รุ่นหนาแชมป์ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สามพัน ออโต้อ่าได้ล้อๆแบบนี้เลยครับ ตามสภาพ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัดสดไปอ่าไม่มีบวก แวต นะ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์บวกไปอีก ห้าหมื่นเก้าพัน อ่า โยโกฮาม่ามาทั้งสี่เส้นอ่าภายในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้จอ manual แล้วก็มีจอคาราโอเกะให้ด้วยห้องผู้โดยสารนะ อ่าอันนี้ให้เบิ้งเดิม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 ชุดเดิมเลยพี่น้องเบาะนี่เป็นสีเทานะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลย ได้ตัว V ตัว V นะครับแล้วก็เป็น สามพัน วี เอ็น Turbo นะออโต้ขับสอง ได้สีขาวๆนี่ครับได้สีเดิมๆเดิมหมดเลยนะครับได้เดิมหน้าเดิมท้ายเดิม แก้มเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ อ่าบ่เดิมแต่สีเปลี่ยนเจ้าของอ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดหารุ่นนี้อยู่ฟ้าวมารถจอดอยู่อ่า พี เอส รุ่งประเสริฐยนตรการศรีบุญเรืองหนองบัวลำพู โทรจนกว่าจะรับรับแล้วฟ้าวมาฟ้าวมาจองมาจับมาจองก่อนที่เป็นเจ้าของผู้อื่นนะครับ